แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามในส่วนของแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็ได้เตือนภัยในส่วนของพายุโซนร้อนนะคะ รวมไปถึงสถานการณ์น้ำรวมไปถึงนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พร้อมกับเดินหน้าประกาศเปิดประเทศอย่างแน่นอน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามภารกิจตรงนี้กันนะคะ จากการแถลงแล้วก็ชี้แจงเคลียร์ให้ชัดกับทีมโฆษกรัฐบาลค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยคู่ฟ้านะคะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ ไปติดตามในส่วนของแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลเป็นคลิปจากไทยคู่ฟ้าค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลนะครับ เรื่องแรกนะครับผลการประชุมสบคนะครับมีมติสำคัญดังนี้นะครับเห็นชอบปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ย่อยในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรดังนี้ พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบสาม จังหวัดนะครับโดยจังหวัดที่ไม่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มแล้วได้แก่สุพรรณบุรีประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีเพชรบูรณ์สิงห์บุรีอ่างทองและลพบุรี แต่จังหวัดที่เพิ่มมาใหม่นะครับได้แก่จันทบุรีและนครศรีธรรมราช พื้นที่ควบคุมสูงสุด สามสิบ จังหวัดพื้นที่ควบคุม ยี่สิบสี่ จังหวัดปรับมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ได้แก่การปรับเวลาออกนอกเคหสถานเปิด ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ตีสามจุดศูนย์ศูนย์ น อย่างน้อย สิบห้า วัน ปรับเวลาเปิดกิจการกิจกรรมต่างๆตามกำหนดจากเดิม ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เป็น ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น การจัดประชุมการจัดงานตามประเพณีนิยมได้ในศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมหรือสถานที่จัดนิทรรศการ รวมถึงสถานที่ลักษณะเดียวกันในห้างสรรพสินค้าและโรงแรมได้ สถานดูแลผู้สูงอายุ ให้เปิดดำเนินการแบบรับไปกลับได้ นอกจากนั้นแล้วสำหรับทุกพื้นที่ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้า community mall ให้เปิดตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมที่เล่นรายบุคคลหรือแข่งเป็นคู่ได้ยกเว้นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดยังไม่เปิดบริการนะครับ การจัดกิจกรรมรวมกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดปรับเป็น ห้าสิบ คน หนึ่งร้อย คน สองร้อย คน สามร้อย คน ห้าร้อย คนในส่วนของสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะนั้นที่ประชุมสบคได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยกทมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เร่งกำหนดมาตรการสำหรับเตรียมการให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับสบคก็เห็นชอบกำหนดร่างกำหนดประเทศในการเข้าราชอาณาจักรแบบไม่กักตัวและไม่จำกัดพื้นที่นะครับซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง เกณฑ์ด้านสาธารณสุขนะครับ สอง เกณฑ์ด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับ สาม เกณฑ์ทางด้านการคัดเลือกประเทศนะครับ เรื่องที่สองนะครับในเรื่องของ สาระสำคัญของการแถลงเปิดประเทศของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ โดยการบังคับใช้พรกฉุกเฉินนะครับมีจุดประสงค์หลักในด้านสาธารณสุขและใจความสำคัญมุ่งจำกัดการเคลื่อนย้ายเดินทางเพื่อลดการติดต่อสัมพันธ์กันระหว่างกันนะครับ การลดการรวมกลุ่มของบุคคลนะครับเร่งรัดมาตรการด้านการป้องกันและควบคุมโควิด ไม่ได้มีจุดประสงค์ทางการเมืองหรือริดรอนสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนนะครับขออย่าให้ผู้ที่ไม่หวังดีนะครับนำไปบิดเบือนหรือตีความเจตนาของรัฐบาลนะครับในการควบคุมการระบาดของโควิดนะครับเพื่อให้เกิดความเสียหายนะครับ สำหรับในส่วนการเปิดประเทศนะครับรัฐบาลได้ดำเนินการฉีดวัคซีนและมาตรการทางด้านสาธารณสุขควบคู่ไปกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับการเปิดประเทศจะช่วยให้ประชาชนสร้างความสมดุล นายกรัฐมนตรีได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาธารณสุขนะครับเลือกปกป้องชีวิตของประชาชนเป็นอันดับแรก และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับในสังคมนะครับทำให้ในวันนี้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกในการ ปกป้องรักษาชีวิตของประชาชน การเปิดประเทศนะครับก็เพื่อช่วยเหลือประชาชนในด้านการท่องเที่ยวนะครับการทำมาหากินการเดินทางรวมถึงธุรกิจในด้านอื่นๆนะครับ ซึ่งไม่ใช่การเลือกภาคเศรษฐกิจมากกว่าการปกป้องชีวิตประชาชน นอกจากนี้แล้วยังแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในความร่วมมือของคนไทยทุกคนนะครับทั้งบุคลากรทางการแพทย์เจ้าที่สาธารณสุขหน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับรวมถึงความร่วมมือกันของคนไทยทุกคน เห็นได้จากการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับที่ได้ผลมาก่อนหน้านี้แล้ว ดังนั้นนะครับการเปิดประเทศครั้งนี้จึงเป็นการช่วยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้คนไทยโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวได้กลับมามีชีวิตตามปกติอีกครั้งหนึ่งสร้างรายได้สร้างความสมดุลเพื่อพลิกโฉมประเทศ รัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจัดหาวัคซีนให้มากขึ้นซึ่งภายในสิ้นปีนี้นะครับไทยจะมีวัคซีนมากถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านโดสถือว่าเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ ขณะที่การฉีดวัคซีนวันนี้เพิ่มขึ้นถึงสามเท่าทำให้ไทยติดอันดับหนึ่งในสิบประเทศที่มีการฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดในโลก เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของความกังวลของผู้ที่รับวัคซีนกับการเปิดประเทศนะครับ ในส่วนของความคืบหน้าล่าสุดในการฉีดวัคซีนนะครับสบครายงานภาพรวมในการรับฉีดวัคซีนในพื้นที่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีการมียอดฉีดวัคซีนสะสมตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หกสิบสาม ล้านโดสนะครับแยกเป็นเข็มที่หนึ่งจำนวน สามสิบหกล้านห้าแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับเข็มที่สองจำนวน ยี่สิบสี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นสองพันยี่สิบหก ราย เข็มที่สามจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย นอกจากนั้นนะครับสบคระบุว่าผลการฉีดครอบคลุมประชากรทั้งหมด สี่สิบถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มี ยี่สิบสาม จังหวัดนะครับครอบคลุมประชากรทั้งหมดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี สิบสี่ จังหวัดครอบคลุมกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มี ห้าสิบสาม จังหวัดสุดท้ายครอบคลุมกลุ่มผู้สูงอายุมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มี เก้า จังหวัดนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังมีข่าวดี เรื่องวัคซีนแอสตราเซเนกาของไทยนะครับโดยที่ปรึกษาศูนย์สบคได้โพสต์เอกสาร เฟซบุ๊ก เนื้อหาระบุว่าเป็นเอกสารจากองค์การอนามัยโลกนะครับเพื่อแจ้งเรื่องการเพิ่มโรงงานผลิตวัคซีนในกรณีฉุกเฉินโดยเสนอแอสตราเซเนกา ภายใต้ขั้นตอนรับรองกรณีใช้ฉุกเฉินจาก ดับเบิลยู เอช โอ โดยสยามไบโอไซเอนซ์ได้ถูกเพิ่มลงในรายชื่อสถานที่ผลิตทางเลือกของแอสตราเซเนกาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ อี ยู แอล ที่บริษัทได้รับอนุญาตโดยหน้าเว็บ ดับเบิลยู เอช โอ อี ยู แอล จะมีการอัปเดตเพื่อรวมสถานที่ผลิตวัคซีนแห่งนี้ด้วย เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของพายุโซนร้อนกรมปาสุและการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ในส่วนของพายุโคมบาสุนั้นนะครับวันนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ออกประกาศเตือนภัยลักษณะอากาศ ฉบับที่เก้าเรื่องพายุโซนร้อนโคมปาสุ โดยระบุว่าพายุโซนร้อนคมปาซุบริเวณอ่าวตังเกียกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในวันนี้ และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับส่งผลให้ประเทศไทย จะทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยในวันนี้ ในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับรัฐบาลก็สั่งการให้ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่ ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กันยาถึง เจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดอุทกภัยใน สามสิบสาม จังหวัดนะครับ ล่าสุดสถานการณ์อุทกภัยได้คลี่คลายแล้ว ยี่สิบสอง จังหวัดนะครับ และก็ยังคงมีพื้นที่ประสบอุทกภัยอีก สิบเอ็ด จังหวัดนะครับแต่โดยในภาพรวมนะครับสถานการณ์คลี่คลายในหลายพื้นที่แต่ยังคงมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่ม อยู่ระหว่างเร่งระบายน้ำซึ่งปภ.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้เร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยโดยมีการสำรวจและประเมินความเสียหายนะครับเพื่อที่ดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังต่อไปนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ จะลงพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนศรีแสงธรรมนะครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับและเยี่ยมชมระบบสมาร์ทกริดศรีแสงธรรมนะครับโดยการตรวจเยี่ยมดำเนินการโครงการพลังงานทดแทนศูนย์เรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาและพบปะกับเครือข่ายโคกหนองนาของวัดป่าศรีแสงธรรมนะครับจากนั้นนะครับจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับและก็โครงการไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธร พร้อมตรวจเยี่ยม การบรรเทาภัยและฟื้นฟูผู้ประสบภัยในพื้นที่อุบลราชธานีนะครับนอกจากนั้นแล้ววันนี้นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่ง มีการไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนและก็มอบถุงยังชีพนะครับ ในส่วนของการ เดินทางไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบน้ำท่วมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีบัญชาสั่งการให้รองนายกและรัฐมนตรีทุกท่านนะครับได้ลงพื้นที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับรวมไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเองก็จะพยายามในการที่จะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ จากการที่รัฐบาลออกมาแจ้งชัดถึงเรื่องการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรี พร้อมกับเดินหน้าเปิดประเทศค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจไทยคู่ฟ้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ